ทีที่พอพรรคภูมิใจไทยนะครับเข้ามาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ ครับ
เราเห็นพรรคภูมิใจไทยนอกจาก ฝ่ายรัฐบาลไปทำเรื่องของนโยบายรัฐและก็จะทำโครงการอะไรต่างๆแต่เราเห็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยชัดเจนมากในการดูดและรวมคนเข้ามาเพื่อการเลือกตั้งข้างหน้าใช่ไหมครับ
ครับ ถูกครับตอนนี้ก็คือเปิดตัวกันหลายพื้นที่หลายบ้านใหญ่แล้วนะครับทีนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ต้องชวนพี่ช้างคุยก็คือว่า
โอ้ และ ครับ
สาเหตุที่เขามีพลังดูดเยอะเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะเขามีเก้าอี้ไปแจกเยอะ
อ้าวใช่
เนื่องจากพรรคประชาชนเขาไม่เอาตำแหน่งรัฐมนตรีไงฮะ
ก็เขาเนี่ยนะครับก็บอกว่าใน311คนเนี่ยพรรคประชาชน143ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
แปลว่าเขามี168แต่จริงๆตอนเริ่มต้นเนี่ยนะเขามีกัน 146 146พอเขาหารกันแล้วเนี่ยสส4คนต่อ1รัฐมนตรีนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเขาแจกกันสะบัดเลยนะครับและก็พรรคสีน้ำเงินเองเขาก็ยอมสละนะ
ครับ ครับ
ก็แทนที่เขาจะได้รัฐมนตรีเยอะเลยนะเขาก็ยอมให้คนนอกในโควต้าที่ผมเรียกว่ารัฐซ้อนรัฐแล้วกัน
ครับ
ไปตีความกันเอาเองนะครับรัฐซ้อนรัฐอย่างไรแต่เราเห็นนะฮะเรื่องพลังดูดสีน้ำเงินเนี่ยเขาทำจนกระทั่ง
ครับ
หมายมั่นปั้นมือว่าจะขึ้นแท่นผู้นำกลุ่มอนุรักษ์นิยม
ใช่ครับ
จะเป็นตัวแทนพรรคอนุรักษ์นิยมแทนพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ภูมิใจไทยกลายเป็นเบอร์หนึ่งขั้วนี้
ครับ ครับทั้งหมดเลย ครับครับ
นะเบอร์หนึ่งขั้วนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะเห็นนะครับยุทธศาสตร์ของภูมิใจไทยในการเลือกตั้ง3ครั้งที่ผ่านมาภูมิใจไทยเนี่ยครับเข้าสู่สมรภูมิตั้งแต่ปี 54 ตอนปี
ครับ
51 แยกมาไม่ได้นะเพราะว่าอันนั้นอาศัยร่มเงาของพรรค
พลังประชาชน
พลังประชาชนคือไทยรักไทยเดิมนะ
ตอนนั้นเป็นกลุ่มเพื่อนเนวิน กลุ่มเพื่อนเนวินนะครับ
แล้วก็ปี 2562 ภูมิใจไทยเนี่ยชูแบรนด์พรรค
พูดแล้วทำ
พูดแล้วทำนะครับ
แล้วก็นโยบายกัญชานะครับเข้าป้ายมาเป็นอันดับ3มี51เสียงในสภาครับ
ครับ ครับ ปี 2566 แล้วครับ
ร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ครับค่ายสีน้ำเงินก็วาง position นะครับเป็นพรรคบ้านใหญ่ฮะได้สสทั้งสองระบบรวม70 คนนะครับ
ครับ ทีนี้พอเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าปี 69ซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณมีนาคม
ครับ ครับ
อันนี้ค่อนข้างชัดแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็แน่นอนเขาจะเอาเรื่องนอกจากเรื่องบ้านใหญ่เขาจะเอากระแสอนุรักษ์นิยม
ครับกระแสชาตินิยมนะครับ
เอาเรื่องความมั่นคง ชาตินิยมเข้ามาเพื่อจะเป็นที่นั่งเป้าหมายคือเกิน100น่าจะอยู่120ที่นั่ง
ครับ ครับ
เป็นความฝันเนี่ยนะครับเขาชอบนัก 120ชอบตั้งแต่ไหนแต่ไร
ครับ ครับ อ๋อครับครับ120นะครับ
นะ 120นะครับทีนี้เราไปดูเขาจะทำอย่างไรตอนนี้ภูมิใจไทยเปิดตัวดูดสสนะ
ฮะ ครับ
เปิดตัวผู้สมัครนะครับตั้งแต่17กันยายนที่ผ่านมานะ
ครับ
คุณสุพลจุลไสย
อันนี้ กลุ่มคุณลูกหมีชุมพรครับไปเปิดตัวนะมาหมดเลยนะครับทั้งใช่ครับทั้ง3เขตเลยนะครับแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นอีก50คนไปสมัครเข้าสมาชิกพรรคภูมิใจไทยครับ
ทั้ง3 เขต กลุ่มกาญจนะล่ะ
กลุ่มกาญจนะที่สุราษฎร์นะครับของคุณชุมพลกาญจนะป้าโสนะครับตอนนี้เป็นนายกอบจสุราษฎร์นะครับแล้วก็เข้าด้วยครับ
ครับ ครับ เปิดตัวดูดสสภูเก็ตด้วยเหรอ
ครับภูเก็ตด้วยครับ
ภูเก็ตนี่พรรคประชาพรรคไหน
คุณพลอยทะเลจากพรรคประชาธิปัตย์
อ๋ออันนี้จากประชาเบิมที่ไม่ได้เป็นสสเป็นอดีตนะครับ
ครับ ครับ แล้วจริงๆแล้วประชาธิปัตย์ที่ตรังก็มีฮะคุณกลุ่มคุณทวีสุรบาลเป็นประชาธิปัตย์เดิมแล้วก็ไปอยู่พลังประชารัฐแล้วตอนนี้ก็มีการไปคุยกับโกหนอนะฮะ
อ๋อ นี่ไปดูดสสพายดุสมยศพายด้วง
ครับ อันนี้สงขลาประชาธิปัตย์
แล้วก็กลุ่มคุณนิพนธ์
ไปจัดกิจกรรมร่วมกับภูมิใจไทยแล้วคุณนิพนธ์ล่าสุดถ้าเผื่อมีปรับในพรรคประชาธิปัตย์อาจจะกลับมา
บุญญามณี แต่กลับมาไม่รู้กลับมานะครับคุณพิพัฒน์แถลงแล้ว
ครับ
ว่าคุณนิพนธ์ก็จะมาอยู่
ครับ
นะ มีการเอากลุ่มนครศรีธรรมราชอีกนะ
ที่นครศรีธรรมราชคุณอวยพรศรีชวลิตนะครับ
แล้วก็คุณชินวรบุญเกียรตินะ
ครับ
ถูกทาบทามนะครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับแกนนำภูมิใจไทยตอนนี้เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคมและก็ถือว่าเป็นผู้นำภาคใต้ของภูมิใจไทยบอกว่าไงครับ
ครับ ใช่ครับ แม่ทัพภาคใต้เลยครับบอกว่าภูมิใจไทยจะทยอยเปิดตัวผู้สมัครใน14จังหวัดภาคใต้
ครับ
การเปิดตัวใหญ่จะมีขึ้นภายหลังการแก้ไขรัฐธรรมนูญและยุบสภาใน4เดือน ยืนยันเนี่ยฮะกลุ่มคุณนิพนธ์กลุ่มคุณสมยศพลายด้วงมาแล้วนะครับมาอยู่ด้วยกัน บุคคลหลายรายในนครศรีธรรมราชกำลังถูกทาบทามเพราะเขาชนะนายกอบจด้วยนะครับแล้วก็ภูมิใจไทย
ใน จากเดิมเขามีประมาณสัก14คนใช่ไหม
12ครับในเลือกตั้งปี66 นะครับ
12คน แต่เป้าหมายในการเลือกตั้งปี69เนี่ย คุณพิพัฒน์บอกว่าต้องการ30คนคือครึ่งหนึ่ง
ครับโอ้โหใช่เพราะภาคใต้มี60 นะฮะ
ของภาคใต้ จะกวาดเลยนะไปฟังเสียงของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการครับ
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนเรามีผู้สมัคร เกือบทุกเขตใน3จังหวัดภาคใต้ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะครับว่า ในจังหวัดภาคใต้เราก็ไม่เกินกลางเดือนหน้าเราก็จะมีข้อสรุปทั้งหมดใน14จังหวัดครับ
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าหวัง30เก้าอี้ครับผม
ก็ยังยืนยันครับถ้าหากว่ามีผู้ที่มีความคิดเห็นทางการเมืองเพื่อนๆที่ขณะนี้เนี่ยอาจจะเป็นสมาชิกอยู่ในพรรคอื่นแล้วมาร่วม กันเพื่อพัฒนา มาร่วม เดินในทิศทางเดียวกับทางพรรคภูมิใจไทยได้ เราก็ตั้งใจว่าจาก การที่ภาคใต้ของเราเราขาดโอกาสในการพัฒนานะครับ
นี่เราไปดูว่าตอนนี้นอกจากจะดูดประชาธิปัตย์แล้วเขาจะดูดรวมไทยสร้างชาติมาเกือบทั้งหมดเลยนะ
ครับ หมดพรรคเลย
แล้วเราไปผ่าดูนะ
ครับ ครับ
กวนไหนนะกวนคุณสุชาติกับคุณธนกรเนี่ย16คน
ครับเดิม18ตอนนี้เหลือ16 นะครับ
เหลือ16 นะครับกวนกลุ่มเลขาขิงคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ซึ่งมีข่าวแล้วว่าจะมานะครับ
ไปหมด ครับ มีข่าวใช่ครับ
9 ถึง 10 คนกวนคุณพีรพันธ์
ครับ อยู่พรรคเดิม
อยู่พรรคเดิมนะกวนลุงตู่
ครับ คนกลางลุงตู่นะก็ยังดูอยู่ว่าจะอยู่พรรคเดิมหรือจะมา
แปลว่าอย่างน้อยก็ไปประมาณ25คนใช่ไหมที่จะไปรวมกับภูมิใจไทย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ17 กันยาเนี่ยนะก็ ก็แสดงถึงให้เห็นว่าพรรครวมไทยสร้างชาติแตกแล้วเพราะว่า
ครับ
คุณขิงเอกนัฏยื่นใบลาออกจากเลขาธิการพรรคและกรรมการบริหารพรรคนะครับ
ใช่ครับ ตามด้วยคุณมุ่งอัครเดชนะครับวงศ์พิทักษ์โรจน์
ก็ยื่นใบลาออก
ครับ
นะครับคุณดวงฤทธิ์ก็ออก
คุณดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองออกด้วยครับ
อันนี้เขาปล่อยเหลือคุณพีรพันธ์คนเดียวเหรอเฝ้าพรรค
<laughs> คนเดียวใช่ครับ
นะครับแล้วคุณพีรพันธ์ยังไงคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชัดเจนแล้วใช่ไหมไปภูมิใจไทย
แถลงเลยเมื่อวันพฤหัสครับไปภูมิใจไทยครับบอกว่าเร็วๆนี้ผมและทีมงานแต่ละจังหวัดจะไปสมัครเข้าพรรคภูมิใจไทย
ครับว่า อ๋อ
นะครับบอกมาเลยเช่นเพชรบุรีกลุ่มอังกินันนะครับคุณชัยยะอังกินันนายกอบจเพชรบุรีได้คุยแล้วนะครับภรรยาของท่านเป็นสสอยู่ด้วยและยังมีทีมสสอีกหลายจังหวัดครับ
ครับ คุณแดกธนกรไม่ชัดแต่บอกว่ามีสอแล้วนะ
ครับ มีส
ยังไม่ชัดเจนแต่ผมว่า
ครับ
ถ้าคุณสุชาติไปคุณแดกก็ต้องไป
ก็ต้องไปครับ
เพราะว่าไปไหนมาไหนด้วยกันนี่
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการไปเจาะฐานที่สมุทรปราการนะครับไปเอานักการเมืองที่สมุทรปราการมาเป็นเลขานุการรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับที่ท่านนั่งอยู่นะครับ
นะ ครับ คุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์
ครับ
ก็บอกว่าจะซบภูมิใจไทยเหมือนกันนะ
กำลังพิจารณาเข้าร่วมงานกับภูมิใจไทยเหมือนกันครับ
ถ้าพูดว่าการเมืองเนี่ยเวลาพูดว่ากำลังพิจารณาเนี่ยคือไปแล้ว
ครับ ครับคือตกลงเรียบร้อยแล้ว <laughs> ครับ
ไปแล้วนะเห็นบอกว่าจะมีประมาณ 11-12 คนนะ
ครับ
ก็ยอมรับได้พูดคุยเขายอมรับแล้วได้พูดคุยกับคุณอนุทินแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นี่แล้วก็สสก็ แจ้งให้ทราบกันหลายคนแล้วนะครับก่อนการยุบสภานะครับก็นอกจากเอากลุ่มรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ตอนนี้ภูมิใจไทยขยายบ้านใหญ่นะฮะ
ครับ ครับ
บ้านใหญ่ทั้งจุลไสยกาญจนะ โรจน์สถาธรพิพิธนะฮะ
ครับ
แล้วก็หลากหลายตระกูลนะครับในนครศรีธรรมราชนะครับ
ในนครศรีธรรมราชครับไปหมดครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยที่จะทำให้เขาบอกว่าในทำให้เขาครอบคลุมทั้งประเทศแล้วก็สร้างกลุ่มได้นะครับก็เราดูคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับของภูมิใจไทยเนี่ยเขาแบ่งเป็น6โซนเลยนะ
ครับ ใช่ครับเป็นคล้ายๆกับว่ารัฐมนตรีที่ไปควบคุมติดตามการปฏิบัติราชการแบ่งเป็นเขตจังหวัดนะครับนี่นะฮะอย่างเราดูเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดนะครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยดูภาคใต้ทั้งสองฝั่งคือทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะฮะสีเขียว
ครับ คุณสุชาติชมกลิ่นก็ถือว่าภูมิใจไทยแล้วตะวันออกแล้ว
ภาคตะวันออก ใช่ครับ
นะครับ
อย่างนี้นะฮะแล้วก็อย่างเช่น
คุณณพินทร์
คุณนภินทรเป็นภาคกลางและตะวันตกก็คือราชบุรีแถวบ้านตัวเองนะครับ
คุณพิพัฒน์ล่ะ
คุณพิพัฒน์เนี่ยภาคใต้อย่างที่บอกครับทั้งสองฝั่งคุณพระดอน
คุณพราดอน
อ่างทองและภาคกลางตรงโซนลุ่มน้ำเจ้าพระยา
คุณสุภมาศล่ะฮะ
คุณสุภมาศเนี่ยเป็นภาคเหนือตอนล่างครับ
คุณสันติปิยทัศน์นะฮะ
<laughs> คุณสันติก็ ครับก็คือนี่นะครับภาคเหนือตอนล่างเหมือนกัน
ภาคเหนือตอนล่าง อันนี้มอบหมายเพราะรู้ว่ากลุ่มคุณสันติพร้อมพัฒน์จะมาใช่ไหม
ครับ ใช่ครับจะมาใช่ครับ
เขาพูดกันนานแล้ว
แล้วก็ คุณโสพลซาดำอีสานทั้งภาคเลยฮะ
อีสานทั้งภาคดูนะแล้วไปดู
ครับ
บ้านใหญ่บุรีรัมย์นะโอ้โหนี่เป็นรัฐมนตรีกันเยอะนะ
ครับ ครับ
5 คน
ครับ
จริงๆ 6ถ้ารวมรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะเห็นตั้งแต่คุณอนุชาวีรกุลคุณชัยชนกชิดชอบคุณโสพลซาลัมคุณโสพลซาลัมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงาของคุณเนวินเลยไหม
ใช่ครับ
นะฮะ
ฮะ
คุณทรงศักดิ์ทองศรีก็ใช่
ใช่ครับ
นะครับ พลตำรวจ
ตรีรุทพล
ตรีรุทธพลนะ
นวรัตน์ครับ
อันนี้ก็ชัดนะครับ
ครับ
โบนัสบ้านใหญ่นะครับก็ให้ศรีสะเกษได้อะไรโอ้เป็นเลขาธิการนายกตั้งแล้วนะ
ครับ ไตรสรณกุลเป็นเลขาธิการนายกครับที่อายุน้อยที่สุดนะครับ
ครับ คุณโต้งอะฮะ
คุณโต้งสิริพงศ์นะครับลงสมัครสส ศรีสะเกษเขต1นะครับอันนี้ก็มาก็ได้ตำแหน่งสำคัญนะครับแล้วก็
แล้วก็มีร
ครับ
ปช.รัฐมนตรีช่วยม้ามืดจากบ้านใหญ่ลพบุรี
ครับ แหกโผมาเงียบๆนะฮะ
เทเปิลมาริกาเหรอ
ใช่ครับจิรพันธ์วานิชครับเป็นสสลพบุรี4สมัยนั่งรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเลยครับ
เป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมกระทรวงบัลเริ่มเลยนะ
ครับ
ก็ต้องบอกนะครับแล้วก็ทำไมคุณเนวินถึงขอบคุณบ้านใหญ่ลพบุรีนะฮะ
ครับ
สมัยที่คุณเนวินเตรียม ทัพภูมิใจไทยลงสนามตั้งแต่ปี 54 นะครับ
ครับ
ก็ได้ดึง
คุณสุบรรณ
ทางสุบรรณนะฮะ
ครับนายกอบจลพบุรีมาเป็นแม่ทัพภาคกลางนะครับ
จากลพบุรี แม่ทัพ นายกเจี๊ยบเนี่ย
ตอนนั้นครับ ลูกชายคนโตของคุณกมลเนี่ยได้เป็นนายกอบจนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการตอบแทนกันเมื่อทำได้นะครับเพื่อจะขยายพื้นที่ด้วยครับ
ครับ ครับ ครับ
พื้นที่จัดทัพไปดูโซนนะ
ครับอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้
ในการจัดทัพการเลือกตั้งนะ
นะครับ
นี่เขาแบ่งโซนแปลว่าเขาแบ่งกันแล้ว
ครับ
และก็ฟอร์มแล้วนะ
ครับ
คุณธรรมนัสจะไปด้วยเหรอแต่คงไม่ไป
ครับแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาส่งเหมือนกับว่าเป็นพรรคพันธมิตรนะฮะไปรบ
พัก เป็นพันธมิตร ไม่แข่งกัน
ภาคเหนือตอนบนนะครับก็คือไปรบกับเพื่อไทยแล้วก็3 จังหวัดชายแดนภาคใต้รบกับประชาชาติ
ครับ แปลว่า ภูมิใจไทยจะหลีกให้เหรอ
น่าจะอย่างนั้นครับเขาก็พูดกันอย่างนั้น
แล้วก็คุณธรรมนัสไม่มาทับเขตของภูมิใจไทยในภาคอีสาน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้มีการเปิดตลาดนัดสสสายเหนือสายอีสานแล้วเหรอ
ครับ
โอ้โห เขาบอกว่ากล้วยราคาเป็น 70-80 แล้วนะ
ครับ
เกรด A A A
ครับ
3A
ฮะ
ถ้า A 2 2A เนี่ย50 ถ้า
ครับ
A เดียวนี่นะครับประมาณ 30นะ30
ครับ
หวี
ครับ
ก็ดูนะเงินเยอะอำนาจเยอะนะครับ
ครับ
ดีลสุดดื้อสุดเนี่ยเขาจริง
ดิวดูดดึงนะตอนนี้ เป็นต่อพรรคส้มกับแดงอย่างที่บอกแหละครับว่าเขามีเก้าอี้นะครับที่เอาไปซื้อใจกันนะครับแล้วก็เหมือนกับเดิมพันกันล่วงหน้านะฮะ
ดึงเยอะเลย ครับ ครับ
ก็บอกว่าตลาดนัดสสเปิดแล้วไม่ต้องรอ4 เดือนครับ
เนี่ย
ตอนนี้เปิดตัวกันทุกวันนะครับ มีข่าวไปดิวไปดูกันทุกวันอย่างเช่นเมื่อวันศุกร์เนี่ยอย่างคุณสุชาติเนี่ยไปเข้ากระทรวงวันแรกใช่ไหมครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็มีคุณตันไปด้วยไปตั้งเป็นเลขานุการของรัฐมนตรี
นะ อ๋อโอ้
คุณตันก็น่าจะออกจากประชาธิปัตย์มาด้วยอย่างนี้นะครับ
นะแล้วก็เราดูนะสีน้ำเงินก็เคลื่อนทัพยึด
อีสานใต้
อีสานใต้แล้วนะ
ครับ
อุบลราชธานีมีการเจรจาแกนนำเพื่อไทยเข้ามาร่วม
ครับไปร่วมงานครับศรีสะเกษ
นะเปิดและศรีสะเกษเปิดตัวสสเพื่อไทยร่วมงาน
ครับ
นะครับ
วันนี้ก็เลือกตั้งซ่อมนะเขต5นะครับ
สุรินทร์ ครับสุรินทร์คุ้ม
ครูมานิต
ก็ ตอนนี้ถูกทาบทามนะครับบุรีรัมย์
ครับ แข็งแกร่งอยู่แล้ว
กวาดหมดโคราชล่ะ
แล้วก็โคราชจับตาเครือข่ายแป้งมันฮะ
คือแป้งมันเนี่ยเดิมอยู่
อยู่ภูมิใจไทยอยู่แล้ว
และออกมาคราวนี้จะกลับไปหรือเปล่า
ครับ ครับ
ต้องดูนะครับเพราะว่าอันนี้อย่างที่ผมบอกว่าพอส้มปล่อยเสือเข้าป่าเป็นไง
ครับ อืม
เป็นไงล่ะ
ครับ
ตอนนี้นั่งสุขใจไหมหรือว่าเป็นการตกลงกันแล้ว
อืม
ว่าเอ้ยไม่เป็นไรคุณทำบ้านใหญ่ไปฉันทำกระแสแล้วมาร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล
เป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้ไหม